ครับ น้อมนมัสการ อุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตทุกรูปด้วยความเคารพ เจริญธรรมสามเณรสิกขามาส คุณกะคุณปะและญาติธรรมทุกๆคน อาตมาสมณะพันดิน มุทุจิตโต ก็ ฟัง ภันเตเกริ่นกล่าวขึ้นมานี่ก็มีแต่ ความโลภ เนาะก็พาให้เกิดทุกข์ ก็อะไรนะอภิชฌาภิสมะโลโภ ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น ก็เป็น บ่อเกิดทำให้เราได้รับความทุกข์ ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าว ที่ไม่ค่อยดีเนาะมีทั้ง อะไรนะ คอมเพล็กซ์ ซึ่งพยายามหลอกลวงเราให้ เป็นในสิ่งที่มันมองว่ามันเป็นสิ่งดี มี entertainment มีความสุข อยู่ในนั้นแต่มันแฝงไว้ด้วยความทุกข์ ผู้ที่เคยผ่านมาแล้วก็จะเห็นว่าสิ่งนั้นมันเป็นอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะคนที่เคยไปผ่านในแวดวงนั้นก็จะรู้ว่ามันมีแต่ความหลอกลวงมันมีแต่สิ่งที่มันจะเอาเปรียบเราทั้งนั้นเลยอาตมาเคยรู้จักกับ คนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็น นักเล่นการพนัน ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านก็เป็นแบบเซียน จนเขาหากินข้างนอกไม่ได้แล้วเขาก็เลยเข้าไปในบ่อน พอเข้าไปอยู่ในบ่อนเนี่ย เขาก็เห็นกลโกงทุกวิถีทางที่เขาจะเอา เงินของพวกคนที่เข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะมี กล้องวงจรปิด ส่องคนที่เข้าไปทุกคนที่จะเข้าไปที่นั่น แล้วเขาก็จะรู้ส่วนใหญ่เขาจะรู้หมดว่าคนไหนที่ มีเงินมีกระตัง พอมีคนเห็นแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งทีมเข้าไปประกบทันทีเลย อย่างโยมล่าเข้าไปเขาเห็นแล้วว่าคนนี้เศรษฐีนีแน่ๆเขาจะมีคนประกบทันทีตั้งแต่เริ่มเข้าและเขาก็จะมีกุศโลบายช่วงแรกเขาก็ให้ได้ก่อนให้เริ่มได้วันหนึ่งอาจจะเป็นแสนสองแสน อาตมาเขาบอกว่าวันหนึ่งบางทีเขาให้ไปให้ได้เป็นล้าน โยมลองคิดดูว่ามันจะพองโตขนาดไหน ที่มันได้เป็นล้าน แป๊บเดียวเองนะไปเล่นชั่วโมงเดียวก็ได้ล้านหนึ่งอะ แล้วมันอยากได้ต่อไหมจิตความโลภของคนเรา หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆเอากลับ คืนหนึ่งเขาเล่นเสีย20ล้าน30ล้านแล้วโยมลองคิดดูว่ามีเท่าไหร่มันจะพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูของเรานะว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าเพราะครูก็ได้นำคำสอนของพระเจ้ามาสอนเราก็มีแค่3ตัวเองนะ โลภโกรธหลง เราก็ต้องดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยตัวไหนที่มันจะพาให้เราไปสู่ สิ่งที่เรา ล่มจม ทำให้คิดถึงสมัยเป็นเด็กเนาะเรียน หนังสือแล้วก็มีนิทานอีสปเรื่องหนึ่ง ที่หมาล่าเนื้อ มันเสีย ลาภที่มันมีอยู่เพราะอะไรเพราะความโลภ มันได้ล่ามันมีเนื้อคาบมาในปากแล้ว มันเดินผ่านข้ามสะพานมันเห็นเงามันตัวเองในน้ำ ธรรมดาเนาะในกระจกเงาในน้ำมันก็ต้องเห็นสิ่งที่มันใหญ่กว่าปกติ มันก็เกิดความโลภ ปกติสัตว์เดรัจฉานมันมีปัญญาไหมอะ อาตมาก็ยังงงๆเหมือนกันนะเอ๊ะมันไม่มีปัญญาแล้วมันรู้ได้ไงว่ามันต้องเอาตัวใหญ่ๆ สิ่งใหญ่ๆ มันก็คาย สิ่งที่มันมีอยู่หรือมันมีสัญชาตญาณก็ไม่รู้นะ อาตมาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยเป็นหมาหรือเปล่า มันก็คายออกมันก็หลุดไป มันจึงได้รู้ว่า ไอ้หมาตัวที่มันเห็นนั้นมันก็ไม่มีเนื้ออยู่เหมือนกัน โยมลองคิดดูว่า มันโง่ขนาดไหน มันไม่รู้ว่าเงาในนั้นมันเป็นตัวมันเอง มันก็อด ทั้งอันเก่า และใหม่ที่มันคิดจะได้มันก็ไม่ได้ แล้วยิ่งสมัยนี้ Entertainment Complex มันมีกระจกให้เราเห็นได้ใส เห็นชัดขึ้นกว่าเงาในน้ำอีก เนื้อก็เห็นเป็นเนื้อจริงๆได้ แต่มันก็มีความหลอกลวงอยู่เนาะ ในเงานั้นมันไม่เห็นตัวเรา มันอาจจะเห็นสิ่งที่มันหลอกกว่าเรา มันนั่นกว่าเรา ทำให้เราลุ่มหลงกันเดินทางเข้าไปในบ่อนในอะไรก็แล้วแต่ในทั้ง call center ก็เกิดจากความโลภที่เราอยากได้ของเขาทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดเราไม่อยากได้ เราก็คงไม่ต้องเป็นเหยื่อเขา ภาพหนึ่งที่อาตมาเคยเห็น แล้วมันเป็นภาพที่ประทับใจมากๆ ก็คือภาพที่มี สัตว์ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาไม้ผูกลำตัวยื่นไปข้างหน้า หมามั้ง ยื่นไปข้างหน้า แล้วก็เอาไม้เอาเนื้อเนี่ยไปผูกไว้ที่ปลายไม้ โดยสัญชาตญาณของสัตว์มันก็ต้องการกินใช่ไหม มันก็จะเดินเข้าไปหาเนื้อตัวนั้น มันเห็นแล้วมันก็อยากกินมันก็เดินเข้าไป ไม้มันอยู่ข้างหน้าห้อยอยู่ มันก็ต้องเลื่อนไปตามตัวมันเอง แล้วมัน ฉลาดน้อยไปหน่อย มันก็ต้องเดินตามไปเรื่อยๆ มันก็คงคิดนะว่าเดินช้าหรือไม่ทันก็ออกวิ่ง ทำให้คิดถึงตัวเรา เมื่อไหร่มันจะทันสักทีก็ไม่รู้เนาะ พวกเรายังวิ่งตามกันอยู่ไหมอะ ถ้าเกิดเรามีปัญญาเนาะ หยุดนั่งลง เนื้อมันก็คงจะวางอยู่ที่พื้นและอาจจะคลานเข้าไปหามันก็คงจะได้อาจจะได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหลักธรรมที่ของเราใช้กันอยู่อปัณณกะปฏิปทา3ก็คงต้องสำรวมทั้งหมดนะทั้ง ศีลและก็โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะ โดยเฉพาะชาคริยาอาตมาว่าข้อนี้สำคัญมากๆเมื่อก่อนนี้อาตมาก็ คิด ตามที่โดนสอนจากข้างนอกนะให้มีสติรู้อยู่ตลอดเวลา เหยียดแขนออกคูแขนเข้า ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันเอ๊ะมันเหยียดไปแล้วรู้เพื่ออะไรอะ แล้วคูเข้ารู้เพื่ออะไรให้มีสติรู้แค่นี้เหรอแล้วมันเอาไปทำอะไรได้อะ จนกระทั่งได้รับเมตตาจากอาจารย์หนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วชาคริยานุโยคะเนี่ย มัน ต้องตื่นรู้กิเลส รู้เท่าทันกิเลสว่าเหยียดออกไปเนี่ยเพื่ออะไร เราเหยียดตามกิเลสหรือเปล่า หรือว่าคูเข้าเนี่ยเราสนองกิเลสให้รู้เท่าทันทุกขณะ ก็เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องตื่นรู้จริงๆว่าที่เราทำอยู่ปัจจุบันทุกวันเนี้ย เราทำตามกิเลส หรือว่า ทำตาม ความเป็นจริงเปลี่ยนจากความรู้ให้เป็นความจริงให้ได้ แล้วเราก็จะ พบกับความสว่างสิ่งที่เราต้องสมควรเดิน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาตมาว่าเรามองเกินตัวเรามองข้ามความเป็นจริงเอาแต่สัญญามา แรกๆเข้ามาอุปัชฌาย์ได้ให้ความเมตตาอาตมาเหมือนกันว่า ให้ อยู่กับความจริงอย่าอยู่กับความจำหรือสัญญาโอ้คำนี้
อยู่ปัจจุบัน
พอมาพิจารณาจริงๆแล้ว เราก็จะอยู่กันกับความรู้หรือสัญญาทั่วๆไปโดยลืมความจริงที่มันเกิดขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นอาตมาว่าพวกเราก็คงจะต้องมาพิจารณา ให้มันชัดเจนให้มัน จริงๆขึ้น เพราะครูบอกว่าให้มันจริงจริงจริงนะ
นู่
ฟังแล้วแปลกๆเรื่องนะจริงจริงจริงที่จริงก็คือนะพ่อครูบอกว่ามันไม่ใช่จริงธรรมดานะมันต้องจริงจริงจริง
สามตัว
เน้นเข้าไปให้สุดๆแล้วเราจะได้พบทาง ที่เราควรจะเดินเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เรามุ่งหวังก็ให้ทุกคน มองหาของจริงนะเพื่อจะให้พบสิ่งที่มันจริงเพราะสิ่งจริงนั้นมันไม่มีอะไรอยู่จริงหรอกอาตมาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน สุดท้ายเราก็คงไม่มีอะไรแต่ว่าขณะที่เราเดินมันก็มีความรู้สึกจริงๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนหาความจริงแล้วกันเนาะจะได้พบสิ่งที่เรามุ่งหวัง เจริญธรรมทุกๆคน